สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่องC2Kunนะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะ ที่จังหวัดอุบลก็ยังมีครึ้มๆฝนตกอยู่เลยนะ นะแม่บ้านเขาก็เลยใช้ให้ไปซื้อของกินที่เซเว่นนะ เดี๋ยวเราไปเซเว่นกัน เราก็ไปแวะดูรถเหล็กครับทุกคน ไปหารถเหล็กกัน เอ๊ะหรือไปซื้ออาหารกันดีเนี่ย มาถึงแล้วครับทุกคน เซเว่นนี้ก็ค่อนข้างจะอยู่ใกล้บ้านนะ ไปไกลไม่ได้นะ คนเขารอกินอยู่นะ มาดูรถเหล็กกันตรงนี้ครับนี่ โอ้โห อะไรเนี่ย รถแปลงร่าง โอ้โห เซตใหม่นะเนี่ย โอ้โห รถแปลงร่างนะ นี่ SOS ดูไบ แล้วก็ล้อโตนี่ก็ยังมีเยอะอยู่เลยครับทุกคน รถตู้สีเงินนี่ก็เห็นมีมาเพิ่มนะ แท็กซี่ โอ้โห นี่ไง Racing Car Racing Car สีเหลืองอะเชฟนะ โอ้ย นี่ไง GTR Nismo อีกคันแล้วทุกคน โอ้โห จัดดีไหมเนี่ย อุ้ย มันโคตรสวยนะครับทุกคน เจอตำตาขนาดนี้ทำยังไงดีเนี่ยนะเอาวางไว้ก่อนนะ นี่แล้วก็มีเนี่ยเชฟโรเลตคอร์เวตสติงเรย์อีกคันนึงนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นรถตำรวจกองปราบครับเบนซ์ G63 นะโคตรเท่เลยนะ โอ้โห รอบนี้มีมาเพิ่มนะ เอ๊ะเอาไงดีเนี่ยนะสำหรับ Racing Car เนี่ย Nismo คันนี้นะ สงสัยได้จัดกลับบ้านอีกครับทุกคนนะ มันสวยนะ มาเจอตำตาขนาดนี้นะจะปล่อยไว้ได้ยังไงนะ ก็ต้องจัดไปแล้วครับทุกคนอ่ะไปจ่ายตังค์ครับทุกคนนะ นี่โคตรสวยเลยครับ Nismo นะ โอ้โห 129 บาทครับ นี่จัดมาแล้วครับทุกคน โอ้โคตรสวยเลยคันนี้นะ ใครยังไม่มีเนี่ยไปรีบหาเลยครับ อาจจะหายากนิดนึงนะ นี่พี่กิตก็จัดมานี่ก็เป็นคันที่ 2 แล้วครับ โคตรสวยเลยครับสำหรับ Nissan GTR Nismo คันนี้งานของ Majorette โคตรแจ่มจริงๆครับ ปรากฏว่าเจอ Nissan GTR Nismo อีกคันจนได้นะ โอ้โหเจออีกก็จัดอีกแล้วครับทุกคน คันนี้มันโคตรสวยนะ โอ้โห ไม่อยากให้พลาดนะ ใครยังไม่มีรีบไปเก็บกันนะ โอ้แต่พี่กิตเก็บมาเป็นคันที่ 2 แล้วคันนี้นะ โอ้โห ต้องขออภัยนะ ใครอยู่แถวนี้พี่กิตเก็บมาแล้วนะ โอ้โห นะอย่าลืมไปเก็บ 129 บาท ถือว่าคุ้มมากนะ กับคุณภาพและรายละเอียดระดับนี้ของ Majorette นะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่องC2Kunด้วยครับ คลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ